ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งต้นทุเรียนของเรานั้นก็จะมี ต้น มะละกอเป็นพี่เลี้ยง มะละกอตอนนี้อายุก็2 ปีแล้วนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ทั้งอะโวคาโดและก็ต้นทุเรียน ทีนี้เราก็มาดูว่าการเป็นพี่เลี้ยงของต้น มะละกอนั้นส่งผลอย่างไรต่อต้นที่เราปลูก วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ขุดดินรอบๆต้น ทุเรียนนะครับ ดังที่ท่านมองเห็นนี้ หลังจากที่เราขุดไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นราก นะครับอันนี้คือรากของ มะละกอ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูก พืชพี่เลี้ยง นะครับ มะละกอก็ดีกล้วยก็ดีซึ่งพืชเหล่านี้เป็นพืชที่มี อายุยืนพอสมควรอย่างน้อยก็ 2-3 ปี ต้นเหล่านี้มีรากไกล มันก็จะสามารถมาเบียดบัง มาแย่งอาหารของต้นไม้ที่เราปลูกด้วยได้เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังด้วย เพราะฉะนั้นถึงเวลาประมาณ3 เดือน 4 เดือน เรา ก็ควรจะ ใช้จอบขุดรอบๆบริเวณต้นไม้ที่เราปลูก การขุดรอบๆบริเวณนี้ก็ นอกจากจะเป็นการพรวนดิน มีการใส่ปุ๋ย ใส่ ปุ๋ยเคมีน้ำหมักนะครับตามร่อง ที่เราขุดเรียบร้อยแล้ว ความสำคัญอีกประการหนึ่งของมันก็คือมันก็จะตัดรากวัชพืช นะครับที่คอยรบกวน ต้นไม้ของเราไม่ให้เจริญเติบโตนี้ออกไปด้วยเช่นเดียวกัน นะครับอย่างที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราดูต้นต่อไปนะครับมันมีรากของมะละกอ เป็นรากใหญ่ทีเดียวครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นลักษณะนี้แล้วเราก็ต้องใช้จอบฟันนะครับจอบสับ หรือใช้มีดฟันให้ขาด นะครับมิฉะนั้นแล้วมันก็จะมาแย่งอาหาร ต้นไม้ที่เราปลูกได้ เพราะฉะนั้นความสำคัญของพี่เลี้ยงก็ให้ร่มเงาที่ดี อย่างกับตอนนี้ เป็นเวลาตอนเย็นๆต้นไม้นะครับต้นมะละกอก็บังแดดได้อย่างดี แต่ทำนองเดียวกันมันก็มีผลกระทบก็คือแย่งอาหารด้านล่างแย่งน้ำแย่งอาหารพวกนี้ ก็อยากให้ข้อคิดพวกเราด้วยนะครับว่าเวลาปลูก ก็ควรคำนึงถึงต้น ขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางอายุยืนอายุสั้นอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ต้นมะละกอ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรปลูกมะละกออยู่ใกล้กับต้นทุเรียนที่เราปลูกนะครับ หรือถ้าปลูกแล้ว ใน1 ปีหลังจากที่ให้ผลผลิตแล้วเราก็สามารถที่จะล้มมันออกไปได้ นะครับมันก็มีข้อดีและข้อเสียแต่ถ้าไม่ล้มเราก็ต้องหมั่นที่จะขุดรอบบริเวณ ทรงพุ่มของต้นไม้ที่เราปลูกเพื่อกำจัดรากเหล่านี้กำจัดรากและวัชพืชเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาว่าจะทำอย่างไร นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ